ก็เหมือนกับที่เรา เป็นบุคคลหนึ่งในครอบครัว เราก็ต้องมีความกตัญญูต่อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องคนที่ช่วยเกื้อกูลเรามาเมตตาเนี่ยหรือความรักเนี่ยความกตัญญูเนี่ย เป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้มนุษยชาติเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากขึ้นอันนี้ก็เป็นปรัชญาที่ ถือว่าเป็นรากแก้วเลย นะครับของเครือเจริญโภคภัณฑ์ผมก็พูดเสมอนะครับว่าความกตัญญูเนี่ยคือรักแรกและรักแท้ ของเรา อันนี้เป็นวัฒนธรรมองค์กรเป็นคุณค่าเป็นปรัชญาของเครือ ที่มาจากคำว่ากตัญญู นะฮะกตัญญูต่อแผ่นดิน กตัญญูต่อลูกค้าผู้บริโภค นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดจากองค์กรเนี่ยมันก็ลงมาถึง ครอบครัว มันเป็นเรื่องเดียวกันเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยไปลงทุนที่ไหนเนี่ยดำเนินกิจการที่ไหนเนี่ยประเทศนั้นต้องเจริญ นะครับ ประชาชนต้องได้รับประโยชน์ นะครับแล้ว ตัวเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยถึงจะได้รับประโยชน์ เป็นรายที่3อันนี้เป็นวัฒนธรรมองค์กรของเราเราเรียกว่า3ประโยชน์เพื่อความยั่งยืน เราอยากจะให้เขามีมุมมองที่ เห็นส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ความซื่อสัตย์ซื่อตรง ของคู่ค้า ที่มีทำการค้าต่อกันเป็นเรื่องที่เราจะต้องถือยึดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่า เราต้องพูดง่ายๆคือเรากตัญญูต่อลูกค้าอันนี้ก็ถือว่าเป็น กระบวนการที่เราจะต้อง ทำให้เกิดควบคู่ไปกับการ ฝึกฝนทัศนคติที่ถูกต้อง ถ้าเรามีความกตัญญูความรักความเมตตาซึ่งก็ ก่อเกิดมาจาก ความรักแรกของเรานี่แหละประกอบกับวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องการผนึกกำลังหรือความสามัคคีเนี่ยในการบรรลุเป้าหมายที่เรามองว่ามันอาจจะทำไม่สำเร็จเนี่ยแต่ทำให้มันสำเร็จได้การที่เราจะได้มาซึ่งความฝันหรือสิ่งที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นไปได้ยากมากเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเรา มีความรักความร่วมมือความสามัคคีซึ่งมีพื้นฐานมาตั้งแต่ว่าเรากตัญญูดังนั้นความกตัญญู สามารถทำสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย ให้เป็นไปได้ครับ